ถอดลุคหลัก10ล้านของคุณกะละแมพัชรศรีและคุณแพทณปภาในงาน Bagnifique Grand Opening เริ่มกันที่สาวสวยสาย strong อย่างคุณกะละแมมาในลุคสุดหรูถือกระเป๋า Hermes Kelly Pochette Clutch in Lime ราคาประมาณ 400,000 บาท พร้อมกับกำไลข้อมือฝั่งขวา Bvlgari Serpenti Viper ราคา 242,700 บาท และนาฬิกาประดับข้อมือฝั่งซ้าย Patek Philippe รุ่น Nautilus ราคาประมาณ 13 ล้านบาท ไปกันต่อกับคุณแพทณปภางานนี้มาในลุคแฟชั่นแบบ High School Girl ที่ราคาไม่ใช่เล่น ๆ เพราะคุณแพทสวมต่างหู Prada Symbol ราคาประมาณ 19,000 บาท เข้ากันกับเน็กไท Prada Lee Nylon Tie in Nylon with Triangle Logo Black ราคาประมาณ 13,000 บาท และกำไลข้อมือ Bvlgari Serpenti Viper ราคาอยู่ที่ 242,700 บาท งานนี้ควงคู่มาพร้อมกับคุณพีหวานใจสุดหล่อในลุคเสื้อยืดสบายๆ cotton jersey T-shirt with Gucci print ราคาอยู่ที่ 20,000 บาท พร้อมกับถือกระเป๋า Goyard Anjou สี grey ใบนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาท เรียกได้ว่าเป็นทั้ง 3 ลุคที่ดูหรูเรียบง่าย แต่ราคาไม่เบาเลยทีเดียวครับ